สบายดี
สวัสดีครับ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ตลาดสด นี่ตลาดเป็นตลาดเช้าของเมืองอุดร
อ๋อ
ก็คือตลาดจะมีพุธ วันพุธกับวันอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ตอนเช้าจะเป็นทุ่งศรีเมือง เป็นลานทุ่งศรีเมืองก็จะเปิดตลาด
อันนี้เป็นชาวบ้านเพิ่นเอามาขาย
เออ มาขาย
เดี๋ยวไปย่างข้างในเนาะ จะขายแบบนี้เลย ริมถนนเลย ไปเบิ่งตลาดเทศบาล
ตลาดทุ่งศรีเมือง
ทุ่งศรีเมือง ตลาดทุ่งศรีเมืองนะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปย่างข้างในเนาะ มีหยังแด่ ตื่นนอนมา หน้าก็ยังบ่ทันได้ล้างทุกคน มาหาซื้อของกิน ขายมะพร้าว
ขายเพิ่ม เดินไปทางนู้น
อ๋อ นี่เลยพี่ หน่อไม้ เดี๋ยวค่อยมาซื้อ
หน่อไม้เด้
หน่อไม้
ถุงเท่าไหร่นี่ 50 บาทจ้า 50 บาท 50 กับ 20.
เออ เอา 20 เอาไปอ่อมใส่หมู หนูใส่หมูไปละ
เอาแล้วแต่ เอาไหน เอาไปแกงหรือไปไหน
อ่อม อ่อมหมู
อ๋อ หมูบ่
เออ
20 บาทบ่ 20 บาท อันนี้อะไร
อันนี้หอย
หอย หอยเหรอ
อ๋อ หอย
ปลาสลิด ปลาสลิดขายไงปลาสลิด
อ๋อ
อ๋อ
ครับผม หมูยอ
3 อัน 50
อันนี้หอย
อันละ 30 สองอัน 50
อ๋อ เอาปะหอย
เป็นหอยโข่งนะ ไม่ใช่หอยเชอรี่ครับ หอยโข่ง
หอยโข่ง
หอยโข่ง หอย
เอาเดียวนะ สามรสนะ
จ้ะ เอาหอย
สาวเดียวแม่ 3 ห่อ 50 ครับ นี่
หน่อไม้เปล่า
อันนี้ขายยังไงคะ
โลละ 60 ลูก
อ๋อ ขายเป็นโล
โลก็ได้จ้า เอาเท่าไหร่ก็ได้จ้า
ค่ะ โอ้ ของกินหลายนะนี่ มีรองเท้าด้วย โอ้ ขายอะไรนะ อ๋อ อ๋อ มีทุกอย่างเลยค่ะ
มีทุกอย่าง
ทุเรียนก็มี
กระดุม อ๋อ กระดุม กระดุมออกแล้วช่วงนี้
อ๋อ
กระดุมออกแล้ว กระดุม
แซ่บบ่ล่ะ
มันก็กิน มันก็อร่อย มันจะหวานมัน กระดุม กระดุม พวงมณีพวกนี้ เม็ดมันใหญ่ แต่เม็ดมันใหญ่ เนื้อมันน้อย
โอ้ ไข่มดแดง
โอ้ กล้วยหอมใหญ่ยาว
เออ โอ้ คืองามแท้ กล้วย
ซื้อผักแล้ว มาซื้อผัก มีผักชีลาวเจ้า
อ๋อ แกงอ่อมเนาะ
ใต้ต้นไม้
อ๋อ มีไก่ มีพี่เลี้ยงอยู่แล้ว มีต้นพี่เลี้ยงพร้อม
บ่แม่นนะ มันใหญ่อะ พี่โค้งให้มันเลื่อยไปแล้วแฉมันจะเลื่อยแล้วแตกไป
ใส่ต้นกล้วย
อ๋อ
เป็นมีพี่เลี้ยงเนาะ
เห็ด โอ้ มะพร้าว สับปะรด โอ้ หม่องข้าวเพิ่นจ่อไว้แล้ว ปลา
อร่อยเท่าไหนจ๊ะ อร่อยเท่าไหน
เอาตำบักหุ่งไปตำไหม
โอ้ หมากอีหยังก็
มะยง
มะยงชิดใช่ไหม อันนี้อะไร ข้าวเหรอ
ข้าว
โอ้ มีทุกอย่างเลย
คนบ่มีนา เขาเจ้าก็
นี่ไง ของเยอะ
นี่ก็เดินตลาดก็มีทั้งตลาดคล้ายๆ ตลาดมีเสื้อผ้า มีของกิน
มีทุกอย่างเลย โอ้ แก้วงามแท้ เท่าไหร่
ซื้อนู่นน่ะ ที่บิ๊กซี 20 บาทเอง
อ๋อ อันนี้เท่าไหร่อะ อ๋อ
ไม่มีไก่ให้หมาน้อย
โอ้ มีเกิบพร้อม ตัวนี้ฟุตอะไร
ละ 100
โอ้ กว้างอยู่ในนี้
หมดแล้ว
โค้งเลยนะ ตีโค้งไปนู่น ได้ของถูกใจหรอวะ
ขายมื้อใดแน่นี่ครับ
ผมนี่อยู่ตลาดนี่มันหยุดวันจันทร์กับพฤหัส ผมจะอยู่นั่นจันทร์พฤหัส แต่ว่าปกติผมจะหยุด
แต่ปิดบ่ จันทร์พฤหัสบ่
จันทร์พฤหัสเพิ่นปิด
อ๋อ นอกนั้นก็เปิดปกติ อ๋อ อาทิตย์หนึ่งปิดสองมื้อ
ครับ
จันทร์กับพฤหัส
ครับ เพราะว่าเทศบาลมันมาล้าง
อ๋อ ทำความสะอาด ฮะ ไม่เป็นไร เอาอะไร เอาไปใส่อะไรผักหวาน
เอาอะไรคะ มีไหม20
จานละ20จ้ะ
20 ครับ
สามจานแม่ลดให้50 บาท
ขายน้ำอ้อยครับ20 บาท
เอาจานเดียวก็พอ อ๋อนี่หมู
167 165
โอ้ ปลาบะลุ่มเลย150 170ไม่มี
50จ้า
น่องไก่
10 บาทจ้า
เออ เอาเนี่ยนุชเอาไปเลย100
เป็น100
เป็น100จ้ะลูก ไม่เอาอะไรเพิ่มเหรอลูก
ได้แล้วไก่
ทอดให้โนโน่
โนโน่ น่ากิน
110 บาทจ้ะ
โอ้นี่ไซส์ใหญ่ 320ไซส์เล็กมาเออสวยกุ้ง
กุ้งสวย
เออ
จ้าวันที่13 13มากลับแล้วก็กลับไปที่17 18ทำงาน
อะไรก็ได้
13
ทีนี้
มันแน่น
13ไม่มีรถหรอก
อยากกินยัง เจ้า
ตอนนี้ก็เดินตลาดกันครับ
เดินตลาดก็เลยมาย่างเดินแล้วตลาดอุดรตอนนี้ตลาดอะไรนะ
ตลาดเทศบาล
ตลาดเทศบาล เทศบาลอะไร
10 บาท เอาวางไว้เลย เดี๋ยวซื้อไปใส่ไปกินส้มตำ
มีผักบุ้ง
กุ้งฝอย อันนี้ผัก ผักอะไร อ่ะ นี่ไม่ต้องซื้อมาจากนู่นเลยเหรอเนี่ย ไม่ต้องไปซื้อมาจากนู่นเลย อาหารสด
ค่ะครึ่งโล
เอาละสักครึ่งกิโล
เอาครึ่งโล
สาวนุชก็ซื้อ หมึกกรอบ ชอบกิน สาวนุชทำกับข้าว ทำอะไรครับ ทำอะไร
ตำส้มตำ
ส้มตำ โอ้โหอ่ะ
เอามาชิมมาชิม
โอเคสาวนุชตำส้มตำจะแซ่บไหม อ๋อว้าว เนี่ย เมื่อวานเขาไปหนองคายมาไปลาวมาวันนี้มาแวะ
ชิมเบิ่ง
ส้มตำ มาชิมก่อนอร่อยปะ
ฮะ เอาตัวเองชิมมันจะได้
อ่ะ
พี่อยากชิม บ่กล้าชิม
อร่อยอยู่
เออ มีหน่อไม้ด้วยจ้า
อืม
ไม่ทราบว่าไปตลาดมา ไปตลาดมา
ข้าวพวกแกงหน่อไม้
เผ็ดเหรอคะ
ว้าวอันนี้แกงหน่อไม้นุชมณีแกงเมื่อเช้า
แกงลาวๆเนี่ยบอกว่าโอ้บ่ได้กินโดนนะเด้ว่าซั่น แม่ครัว
ซื้อตลาดที่ไปตลาดมาเมื่อเช้าก็มาทำกิน
จ้า นี่ แซ่บๆเด้อ ใส่พริกเป็นหน่วย
ลูกโดดเขาเรียกลูกโดด
เออถ้าผู้ใดบ่พอก็
พอแล้วมันเยอะเอาน้ำเอาน้ำ เยอะมันจะไม่มีน้ำ
มีสิน้ำใส่เยอะมาก
มาละกิน
<laughs> ไปยกไป
อาจารย์มาเดี๋ยวจะยกไปให้ อันนึง
ส้มตำ
ไอ้ผัก เม็ดผักอันนั้นที่ซื้อมาอยู่ไหนนี่เดี๋ยวไปกินกัน
เดี๋ยวโรยหน้าเอาเม็ดผักอยู่นี่อยู่ กระถินกระถิน ตักสองถ้วยไหมหรือถ้วย
ทีเดียวก็พอ
แกงหน่อไม้นะ เดี๋ยวค่อยมาตักใหม่ โอเค นี่ไง ไป
ไปกินข้าว
มาจ้า มากินข้าวนำกันเนาะจ้า ตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้เนาะทุกคน มื้อนี้สาวนุชแวะบ้านย่าเนาะจ้า ที่อยู่อุดร แล้วกะมากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้าพี่น้อง พร้อมแล้วกับข้าวเหนียวเนาะจ้า มื้อนี้ มีส้มตำ แกงหน่อไม้ แล้วกะหอยเนาะจ้า สาวนุชไปตลาดกับพี่อุดมาเนาะ ตอนเช้าก็ได้ของกินมาทุกคน โดยมื้อนี้เนาะ สาวนุชก็มาแวะบ้านย่าเนาะจ้า หลังจากที่ว่าสาวนุช เมื่อวานนี้เนาะ สาวนุชไปเฮ็ดธุระเมิดมื้อ ไปเฮ็ดบัตร MOU เนาะ แล้วก็กลับจากหนองคาย มาฮอดอุดรก็ประมาณ 2 ทุ่ม เกือบ 3 ทุ่มแล้วเนาะจ้าพี่น้อง สาวนุชก็เลยมาแวะนอนบ้านย่าเนาะ ตอนเช้ามาก็ไปตลาดซื้อของกินมากินกัน กินข้าวกับย่ากับพี่อุดเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้สาวนุชก็ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สบายดี แล้วก็สวัสดีปีใหม่เบิดทุกคนเนาะ ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อ